สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่ทงหน้าคือเก่าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่บ้านสวนเหมือนเดิมนะคะ ลงมาหาเก็บผักคือเก่าพี่น้องจ้า มาหาเก็บผักเหมือนเดิม ก่อนสิเก็บผักก็เก็บบรรยากาศก่อนพี่น้องจ้า ก่อนจะเก็บผักก็เก็บบรรยากาศให้ดูก่อนนะคะ ให้ดูให้ชมก่อนนะคะ พี่น้องจ้า เดี๋ยวสิพายางเลาะก่อนพี่น้องจ๋า จะพาชมสวนก่อนนะคะ ก่อนจะทำงานพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากซองมนิสานำเด้อพี่น้องจ๋า ซองยังบ่ใหญ่ดอก ซองเล็กๆซองน้อยๆพี่น้องจ๋า สิพาส้มหนึ่งนั่นข้องไส้ไก่พี่น้องจ๋า ข้องไส้ไก่สุดทางพี่หัน ยังไม่มีอะไรปลูกนะคะ คุณยายเอาเบี้ยมะเขือมาปลูกแล้วล่ะว่าบ่มีอันปลูกพี่น้องจ๋า เบี้ยมะเขือคุณยายงามล่ะ เบี้ยพริกคุณยายงามแล้วนี่ ต้นมะเขือ ต้นพริกคุณยาย สุดของไส้ไก่พี่น้องจ๋า สุดมาทางผิดละ สุดคลองไส้ไก่นะคะ มีจักอันนี่มีตั้งแต่พี่ผู้ขึ้นไปทางเทิงผู้ ทางพี่จะยังทำไม่ถึง มีเรี่ยวมีแรง ไม่ได้มาเก็บมักถั่วทาง อึ๊บ เก็บมักถั่วไปนำ ทางพี่บ่ค่อยลงมาดอกพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันไม่มีผักเก็บ มันไม่มีผักเก็บก็เลยไม่ค่อยลงมา โอ้ เสียงลม ลมแห้งเนาะพี่น้องจ๋า อยู่สิได้ก็ได้ ลม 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 โอ้ ทางพี่อะนะ ผักอีตู้ก็เป็นดอกหมดละ ผักคุณตู่ก็เป็นดอกหมดแล้วพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ จะได้มาตัดผักอีตู้บ่ นี่ ผักอีตู้เป็นดอกหมดละ ผักอีตู้คุณยาย เป็นดอกหมดแล้ว ขายนำบ่ทันพี่น้องจ๋า เอาไปมือละเล็กมือละน้อย ชมสวนชมสวน นี่คุณยายอันนี้ ลกตากแดดไว้ได้พี่น้องจ๋านี่ พันจากสวนเลยนะคะ ผักหอมปลอม ต้นผักหอมปลอมตากแดดไว้แล้วก็มันแห้งแล้วก็มาขยี้เอาพี่น้องจ๋า มันแห้งแล้วก็มาขยี้ขยำเอา โอ้ยกบกระโดดลงน้ำแล้ว กบกระโดดลงคลองไส้ไก่ล่ะ สองข้างนี่สิเป็นผักอันอีตู้ได้พี่น้องจ้า จากนี้สิเป็นผักอีตู้ขึ้นไปสิเป็นอัน ผักสะแงะแล้วได้บัดนี้ ผักสะแงะผักสะแงะนี่เด้ผักสะแงะ ตัดเอาเป็นป่าเป็นป่าเลยพี่น้องจ้า ตัดเอาเป็นมองเป็นมองเลยนี่ นี่บ้องเป็นแปนนี่ตัดเอาได้นี่ นี่เห็นบ่ กำแล้วก็ตัดกำแล้วก็ตัดเลยค่ะมันถี่เนาะมึงนี่ มันถี่ มันถี่แห้ง กำแล้วก็ตัดเลย เลี้ยวไปทางนี้จะเป็นซุ้มบวบ ซุ้มบวบซุ้มหมักน้ำ เบิ้งผูหอยตะโลตนลนอยู่พ่อป่านเอามาปักไว้พี่น้องจ้าหมักบวบ เราจะมาทางนี้ เราจะไปทางนี้โอ้เบิ่งผัก เบิ่งผักเบิ่งผักเบิ่งผักหึ ถั่วก็พอเก็บแล้วได้นี่ มื้อนี้คุณยายบอกเอาผักไปมื้อนี้คุณยายให้เก็บอัน เก็บมักถั่วเก็บหมากอันเขือ เก็บหมากมะละพี่น้องจ๋ามื้อนี้ เพราะว่าผักเอาไปเมื่อวานนี่คุณยายว่ายังบ่หมด ก็เลยหยุดก่อนผัก ก็จะเก็บมะละเก็บถั่ว เก็บมะแขงขมเก็บหมากอันนี้พี่น้องจ๋า เก็บ เก็บที่มันเป็นผลเป็นหมากค่ะเก็บได้ แต่ผักหยุดก่อนอ๋อเขืออันนี้ล้ม พังทลายลงไปพุ่นละ ค้างอันนี้คุณยายนี่ ค้างมะละนี่อ๋อ พังทลายลงไปแล้ว เก็บซุมือก็บ่ได้เห็นเลยพี่น้องจ้าเบิ่งนี่ จนเหลืองจนสุก ขนาดเก็บคู่มือค้ำคู่มือได้นี่ค่ะ ยังปล่อยให้มันแดง มันบ่ได้เห็นง่ายๆเด้อเก็บมะละ กำเอาค้ำเอาก็ยังบ่เห็น โอ้แดงหมดละ มะละแก่หมดละ มื้อนี้ก็สิได้เลาะเก็บมะละคือกันหั่นละ เลาะเก็บมะละเก็บมักถั่วเก็บมะเขือ เก็บมะแขง มีเรี่ยวมีแรงเข้มแข็งกายใจ ชมสวนไปด้วยกันสะอ่อนบ่พี่น้อง สะอ่อนนะมนิสา อยู่น้ำมันเสมอยังสะอ่อนมั่งพอ มะเขือนี่นะ เจะมาหาเก็บมะเขือได้บัด มะเขือมะเขือ ดกแท้ แต่ละหน่วยแต่ละต้น แต่ละต้นแต่ละหน่วย มะเขืออันนี้ มะเขือก็ดก มะเขือก็ดกอ๋อเบิ่งมะเขือเนี่ยเก็บซุมือเลยเด้นี่ มะเขืออันนี้เก็บทุกวันเลยนะคะ ดกดกมะเขือนี่ เบิ่งมะเขือ โอ้ย มะเขืออึกพี่น้องจ้ามะเขือคืน มะเขือขน พูนของใส่ไก่ ย่างขึ้นไปทางเทิง เบิ่งพู มังหุงมังหอย เอ้ย เว้ย ตกใจหมด แมงบ้ง แมงบ้งมันมากินผักคุณยายแล้วกินดอกไม้คุณยายแล้ว มะเขือพวงพี่น้องจ๋า มะเขือพวง แดดเนาะโอ้ยลมเลยหาแดดพี่น้องจ๋า มีแดดแต่ลมมีลมแต่แดดเก็บของแต่ละมื้อนี่โอ้ย อันนี้ก็พักอันนะ ผักอีตู่ มะฮุ่งกระดกดกแต่ละต้นพี่น้องจ๋า มะละกอดกเอหลี พืชผสมผสานคุณยาย เศรษฐกิจพอเพียงคุณยาย คุณยายให้นอนกลับเลย ไม่ได้ขึ้นบ้านเลย นอนทุ่งนาเลย นอนทุ่งนาเลย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ดูนะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ฟ้าวเก็บของเนาะ สายมาแห่งสีแดดพี่น้องจ๋า ฟ้าวเก็บของสายมาแห่งสีแดด คลิปนี้สวัสดีค่ะ